เครื่องบ่พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องลืมทักทายพี่ทักทายน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังทักทายใหม่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ลองปิดตรงนั้นดูแสงเขามาพบกับช่องสาวอรัญพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวอรัญสิพาพี่พาน้องมากินข้าวพี่น้องหิวข้าวแล้วค่ะกินข้าวยามเช้าพี่น้องเอ้ยมากับผู้บ่าวคือเก่าพี่น้องค่ะ ทักทายพี่ทักทายน้องเนี่ย
สวัสดีครับ
มีหยังว่าสันติพี่น้องก็สิถามกับข้าวมื้อนี้กับข้าวมื้อนี้โอ้ยมีหลายอย่างมากมายพี่น้องค่ะอลังการงานสร้างเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ ผัดบะเขือค่ะพี่น้องค่ะ ผัดบะเขือ พี่น้องแสงเข่าบ่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็อีหยังเนาะพี่น้อง
พริกหวานน้ำปลาหวาน
อันนี้น้ำปลาหวานสะเดาพี่น้องค่ะน้ำปลาหวานสะเดาค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาหวานสะเดาแต่ปลาไม่มีนะคะพี่น้องค่ะปลาหมดค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ปลาร้าสับเอามาทอดยังเหลือพี่น้องค่ะ ทอดบะเขือยาวใส่ไข่พี่น้องค่ะแต่บ่มีกะปิค่ะขาดอย่างหนึ่งพี่น้องค่ะขาดกะปิ <laughs> ไปพี่น้อง ก่อนสิกินกะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องคะและฝากกดติดตามช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องคะและกดติดตามทางแฟนเพจของสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะอย่าลืมกดด้วยค่ะพี่น้องคะ กดติดตามค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องกดติดตามไปแล้วเวลาสาวอรัญลงคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็สิเด้งขึ้นใน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ช่องของสาวอรัญพาแซ่บอ่ะพี่น้องคะบ่ต้องเลื่อนหายากเลยค่ะพี่น้องคะ ถ้าเขากดติดตามไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิเด้งขึ้นมาเองเวลาสาวอรัญลงคลิป ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องคะ เว้าหลายอย่าน้ำลายสิแตกใส่ผ้าขาวบ่แม่นค่ะ <laughs> น้ำลายบ่แตกค่ะสาวอรัญหิวแห้งพี่น้องมันสิสั่น พี่หยังสั่นคะ ใจสั่นพี่น้องค่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บนัวขนาดพี่น้องโอ้ยน้ำปลาหวานเนี่ย น้ำปลาหวานสะเดาเด้อ หลายสมซื่ออีหลีพี่น้องแซ่บแห้ง ต้องขอบคุณพ่อของสาวร้านเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งมาให้ น้ำพริกน้ำปลาหวานสะเดาพี่น้องคะ แซ่บจังสี่เลยค่ะพี่น้องคะสุดยอด รู้ว่าพี่น้องขาดหยังพี่น้องคะ น้ำปลาหวานสะเดา ขาดความนัว บ่แมนค่ะพี่น้อง ขออภัยค่ะพี่น้องคะขาดปลาค่ะพี่น้อง ปลาเพิ่นกินเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เหลือแต่น้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แซ่บคือเก่าเลยค่ะพี่น้องคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องอยากแซ่บอยากนัวกันมา คำนี้มอบให้พี่ให้น้องจ้า หอม สุดยอดเลยพี่น้อง หอม เอาเกลือ หมู แสงขาวบ่คะพี่น้องคะ แสงขาวบ่ แซ่บแซ่บ เดา
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเลย
สุดยอด น้องคะ
สมัครพี่น้อง
เจียวหัวหอมใส่น้ำด้วยนี่พี่น้อง ข้นๆเน้นๆ อีกคำ หวาน มัน แซ่บนัว เน้นๆจ้ะ แซ่บมากพี่น้อง แซ่บเวอร์ เอา ไอแอปพี่น้องแอปเด้งพี่น้องคะ กดตรงตกลงอ่ะ แอปเด้งเมื่อกี้นี่พี่น้องคะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ต้องขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ้านอยู่ติดถนนเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้ยินเสียงรถเด้อพี่น้อง รถดำเพิ่นมาเท ดินพี่น้องค่ะจักเทอยู่ไสก็บ่รู้ค่ะพี่น้อง ขี้กายหน้าบ้านสาวด้านไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ถึงใหม่ถึงมือเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสาวอรัญก็ได้ เน้นๆ มัน แซ่บ กินคำไหนก็แซ่บคำนั้น
แซ่บพี่น้องเลย
คำใหญ่ๆเน้นๆพี่น้องค่ะ
ปลาหวาน
เสียงนกพี่น้อง นกบินมาจับอยู่หน้าบ้านพี่น้องค่ะแล้วนกหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้กับสาวร้านกับอิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะสาวร้านกับผู้บ่าว ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ